ลาบอีสาน ว้าว
เรื่องกินขอให้บอก เขาเจ้าถิ่นนะคะ เขาบอกว่าที่นี่อร่อย
สวัสดีครับพบกับช่องนายต้อมเข้าครัวครับวันนี้ต้อมเข้าครัวมีเมนูอาหารอีสานนะครับที่มาให้เพื่อนรับชมวันนี้เสนอเมนูลาบอีสานนั่นเองนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมนะครับ ป้าก่อนที่จะไปรับชมฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิป ก็จะมาแนะนำวัตถุดิบในการทำ ลาบอีสานนะครับก็ ข้าวคั่วนะครับผม สองช้อนโต๊ะนะครับ พริกป่นนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมหอมแดงซอยนะครับ ผักชีนะครับผมซอย ต้นหอมซอยนะครับ ใบสะระแหน่ไว้สำหรับโรยหน้านะครับ มะนาวนะครับผม ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ
A few moments later.
ชุดที่จะมาทำ ลาบอีสานก็มี นี่นะครับ หมูที่เราสับเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็มี ชุดของเครื่องในนะครับขั้นตอนต่อไปครับต้อมก็ได้ต้มน้ำให้เดือดแล้วนะครับต้อมจะลวกเครื่องในก่อนนะครับผม ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ลวกให้สุกเลยนะครับ โอเคครับผม หั่นเครื่องในก่อนนะครับผม เป็นชิ้นนะครับ นะครับผม
A few moments later.
ก็จะทำการรวนหมูก่อนนะครับ น้ำก็เป็นน้ำที่เราต้มเครื่องในเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไป เพื่อให้เนื้อหมูมีรสชาติที่อร่อยขึ้นนะครับผม ตามด้วยหมูนะครับ รวนก่อนนะครับผม เมื่อหมูใกล้จะสุกนะครับ ต้อมจะเอาเครื่องในลงไปรวนกับหมูอีกนะครับผม อีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนในการปรุงรสนะครับผมก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยนะครับ พริกป่นครับผม แซ่บๆ น้ำมะนาวนะครับ หอมแดงซอย มีอะไรก็ใส่ให้หมดหมดเลยนะครับ ผักชี แล้วก็สุดท้ายก็น้ำปลานะครับ นี่ครับน้ำปลา โอเคครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เพื่อนๆแซ่บ แซ่บเสย อร่อยแน่นอนครับวันนี้ โอเคยัง ยังขาดต้นหอมอีกนะครับ หอมมากเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับโอเค เดี๋ยวชิมรสก่อนนะครับผม อือหืออร่อยมากเลยครับเพื่อน ตักเสิร์ฟใส่จาน โรยหน้าด้วยใบสะระแหน่ครับผม นี่นะครับผมเพื่อนๆเสร็จ